Holding on to what we have, you take us to the edge and back. Holding on to what we have, you take us to the edge.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ ICEAMORE อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับคลิปแรกในปี 2017 นั่นเองค่ะ ซึ่งเห็นชื่อคลิปแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ แน่นอนว่าวันนี้ไอมารีวิวคุชชั่นทั้งหมด 6 แบรนด์ด้วยกันที่ไอมีอยู่นะคะ ซึ่งเอาเป็นว่าไอจะรีวิวว่าแต่ละตัวเด็ดหรือว่าไม่เด็ดยังไงเนี่ยต้องมาติดตามชมกันในช่วงต่อไปเลยค่ะ ซึ่งการที่ไอจะมารีวิวเจ้าตัวคุชชั่นวันนี้นะคะไอต้องบอกเลยนะคะว่าคุชชั่นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ที่มันแตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะผิวของแต่ละคนนะคะ แต่การที่ไอมารีวิวคุชชั่นในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เลือกช็อปกันละกันค่ะว่าแบบไหนเนี่ยน่าจะตรงโจทย์กับความเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วสิ่งสำคัญที่ไอจะบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าบางคุชชั่นเนี่ยอาจจะบอกมาว่าเพื่อสำหรับผิว glow หรือบางคุชชั่นอาจจะบอกมาว่าเพื่อการปกปิดไม่คุมมัน แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ finishing การแต่งหน้าของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าต่อให้คุณบอกว่าคุณได้ใช้คุชชั่นที่สำหรับผิว glow และหน้าคุณจะต้อง dewy แต่การแต่งหน้าของคุณเป็นแบบเพื่อสำหรับการผิว matte สุดท้ายแล้ว finishing การแต่งหน้าของคุณก็ยังเป็น matte อยู่ดี ก็เหมือนกันกับการใช้คุชชั่น matte แต่คุณยังแต่งหน้าของคุณให้มีความ dewy ไม่ค่อยลงแป้ง สุดท้ายแล้วอยู่ในสภาพอากาศแบบเมืองไทยที่มีความร้อนชื้นสูง ก็ยังทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยมีความวาวอยู่นั่นเองค่ะหรือ dewy ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยในช่วงต่อไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วว่า finishing หลังจากที่ไอ้ลงคุชชั่นแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งตัวคุชชั่นตัวแรกนะคะที่ไอซ์จะเอามารีวิวในวันนี้ก็คือคุชชั่นของ The History of Who นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวคุชชั่นนี้นะคะ เป็นคุชชั่นที่เป็นเหมือน base เลยค่ะ คือเวลาเราทาลงไปบนใบหน้าแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ให้การปกปิดมาก แต่มันจะให้ความวาวมากกับผิวมากขึ้นเท่านั้นนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูมีความ glow มีความสว่าง แล้วก็มีความกระจ่างใสมากขึ้น แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการปกปิดเนี่ย จะให้การปกปิดระดับ light to medium เท่านั้นค่ะ ก็คือจะให้การปกปิดที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เน้นการปกปิดผิวหรือสิวต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะใช้คุชชั่นตัวนี้ไอค่อนข้างแนะนำสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของรอยสิว หรือว่าสิวต่างๆที่ขึ้นมาบนใบหน้า ใช้คุชชั่นตัวนี้ได้ มันจะให้ผิวที่ดูเงาแบบเป็นธรรมชาติสำหรับไอเองที่ไอเป็นคนผิวมันเนี่ยไอใช้ตัวนี้ไอก็ไม่รู้สึกว่ามันจะทำให้ผิวหน้าของไอมันมากขึ้น แต่ก็ต้องมีการ touch up ในระหว่างวันเท่านั้นเองค่ะ และคุชชั่นตัวต่อไปที่ไอจะพูดถึงนะคะ ก็คือคุชชั่นของ YSL นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นคุชชั่นที่ถือว่าเป็นลูกรักของไอเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุชชั่นตัวนี้นะคะ ถ้าไอทาเดี่ยวๆ โดยที่ไม่ได้ทา primer เลย ก็สามารถช่วยในการปกปิดรูขุมขนไอได้ ซึ่งสำหรับคุชชั่นตัวนี้นะคะ มีความสามารถที่จะทำให้เครื่องสำอางอยู่ติดทนกับบนใบหน้าไอได้ตลอดทั้งวัน เนื่องจากว่าไอมีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนบนใบหน้าที่ค่อนข้างกว้างมากๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าไอเลือกรองพื้นหรือ base makeup ที่ไม่ดีเนี่ยระหว่างวันเนี่ยจะทำให้เกิดคราบขึ้นมาบนใบหน้า และที่สำคัญก็คือตัวคุชชั่นตัวนี้ไม่ได้ทำให้สีผิวของไอ drop ลงเลยในระหว่างวันนะคะ ช่วงที่ไอทำงานเนี่ยไอต้องทำงานทั้งวันจริงๆ ตั้งแต่เช้าจนบางทีต้องเลิกถึงดึกๆ ซึ่งคุชชั่นตัวนี้อยู่ติดทนกับบนใบหน้าไอแม้แต่ขณะที่ไอซับอยู่เนี่ยตัวคุชชั่นก็ไม่หลุดออกไปเลย และที่สำคัญพอดีกับสีผิวไอมากๆ ถ้าไอจำไม่ผิดนะ ตัวนี้มีให้เลือกเฉดมากถึง 5 เฉดเลย แต่อันนี้ไอค่อนข้างไม่แน่ใจในเรื่องของเฉดสีนะคะ แต่เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับสีผิวคนไทยแน่นอน เพราะว่ามีสีผิวหลายเฉดให้ได้เลือก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยชอบมากๆ เพราะว่ามันแบบมันไม่หลุดเลย มันไม่ลอกเลย และที่สำคัญเนี่ยก็คือให้ผิวที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แต่ว่าให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ สำหรับคุชชั่นตัวต่อไปนะคะ ที่ไอจะมาพูดถึงเนี่ยเป็นคุชชั่นของ L'Oreal Paris นั่นเองค่ะ คุชชั่นตัวนี้เนี่ยไอซื้อมาเพราะว่าค่อนข้างเห็นกระแสของพี่ๆน้องๆในบล็อกเกอร์เนี่ยค่อนข้างมากเลยที่วอลแวร์กับเจ้าตัวนี้มาค่อนข้างเยอะ พอไอเห็นแล้วเนี่ยไอก็เลยรีบพุ่งตัวเข้าไปซื้อเลยนะคะ เพราะว่าอยากลองจริงๆว่าตัวนี้เนี่ยจะดีสมชื่อหรือเปล่าดีสมจากที่ Beauty Blogger พูดวอลแวร์กันมามากมายหรือเปล่า ซึ่งผลปรากฏเนี่ยตอนที่ไอลองเองด้วยตัวของไอเองนะคะ ไอพบว่าตัวนี้เนี่ยมีการปกปิดที่แบบว่าตั้งแต่ medium to full coverage เลยค่ะ ซึ่งสามารถ tap ได้ถึง 3 ระดับนั่นเองนะคะ ตั้งแต่ที่จะแบบบางเบาแบบเป็นธรรมชาติหน่อย หรือถึงแน่นไปออกงานเลย แต่ว่าสำหรับตัวนี้ของไอนะคะ ไอรู้สึกว่ามันค่อนข้างแน่นมากเกินไปสำหรับผิวหน้าของไอเอง มันให้ลุคที่ค่อนข้าง matte ซึ่งก็ match สมกับสิ่งที่ทางแบรนด์ต้องการแล้วก็เคลมนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวไอเองเนี่ยรองพื้นของ L'Oreal เนี่ยค่อนข้างที่จะตกร่องรูขุมขนของไอนะคะ ต้องใช้วิธีการกดเข้าไปที่บริเวณรูขุมขนมากๆ ดังนั้นเนี่ยตอนที่แต่งเสร็จใหม่ๆเนี่ยก็จะมีความสวยดีอยู่แหละ แต่ว่าหลังจากที่ไอใช้ไปในระหว่างวันเนี่ยมันจะทำให้เกิดคราบง่ายมากขึ้นนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นรูขุมขนหรือบริเวณข้างๆจมูกนะคะ ที่มันจะต้องมีรอยแดงอยู่เนี่ย แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนเนี่ยไอคิดว่าตัวนี้น่าจะค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็สามารถติดทนนานกับเพื่อนๆได้ทั้งวัน แต่ว่าตัวนี้ถามว่าไอค่อนข้างชอบไหมก็ถือว่าค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันสามารถปกปิดได้ดี แล้วมันก็ให้ finish แบบ matte ที่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเหนอะหน้าระหว่างวันที่เราใช้นะคะสำหรับคุชชั่นตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือคุชชั่นจาก Maybelline นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่น Glow นะคะ ซึ่งตอนที่ไอตัดสินใจซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยเพราะว่าไอมีเพื่อน beauty blogger ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนสนิทมากที่สุดสำหรับ beauty blogger สำหรับไอเลยนะคะ นั่นก็คือทิพย์วัตถุนั่นเองค่ะ ต้องแบบว่าให้เครดิตนางนิดนึงนะคะ เพราะว่านางเป็นคนนำเสนอสิ่งที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมสำหรับเรามาให้แล้วนางก็ชอบตัวนี้เหมือนกันสำหรับไอเองเนี่ยคุชชั่นตัวนี้ถือว่าเป็นคุชชั่น drugstore ที่ราคาไม่แพงมากราคากลางๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยขนาดไอไม่ใช้ primer แล้วกดลงไปบนใบหน้านะคะ ไอก็ยังรู้สึกเลยว่ามันสามารถช่วยกระจายแสงได้ดี เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้าง luminous นะคะคือแบบช่วยให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็ให้ผิวดูมีความเป็น dewy นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีการ reflect กับแสงนะคะทำให้แบบว่ารูขุมขนของเราเนี่ยดูเบลอ มากขึ้น แล้วก็ไม่ได้เป็นการเน้นรูขุมขนของเราและที่สำคัญเลยนะคะ finish ของตัวนี้เนี่ยให้ลุคที่เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ให้ผิวที่ดูฉ่ำแต่ไม่ได้ดูมันนะคะ แต่ว่าจะให้ผิวที่ดูค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากที่สุดเลย แต่ว่าอันเนี้ยมีข้อติงอย่างหนึ่งคือมีสีให้เลือกแค่ประมาณ 3 เฉด ซึ่งไอรู้สึกว่า 3 เฉดที่เขาให้เลือกเนี่ยมันน้อยเกินไป สีเนี้ยที่ไอเลือกมาคือเบอร์ 2 นะคะ แต่ไอก็ยังรู้สึกว่ามันมีความขาวเล็กน้อยกว่าใบหน้าไอนิดนึงนะคะ แต่ว่าเมื่อ finish ทุกอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วโอเคมันพอดีกลืนกับหน้าเราก็จริง แต่ถ้าเป็นไปได้นะไออยากได้สีที่มันค่อนข้างกลืนกับผิวไอไปเลยเหมือน YSL มากกว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรองพื้นคุชชั่นหรือ BB คุชชั่นที่ไอรักมากๆอีกหนึ่งตัวเลยค่ะ คุชชั่นตัวต่อมานะคะ เป็นของแบรนด์ไทยเหมือนกันค่ะ นั่นคือแบรนด์เธอนั่นเองค่ะ คุชชั่นตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่ไอได้ซื้อมาลองนะคะ แล้วไอก็รู้สึกว่ามัน Amazing เหมือนกันค่ะตัวเนี้ย เพราะว่ามันก็ช่วยไอสามารถในการเบลอรูขุมขนได้ระดับหนึ่งเลย แล้วก็สามารถอยู่ติดทนนานกับบนใบหน้าไอได้นานมากๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยเฉดสีผิวเข้ากับเฉดสีผิวคนเอเชียอย่างมาก เพราะว่าเฉดโทนสีเกือบทุกอันของทางเธอที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างออกไปในแนวขาวเหลือง ถ้ามีติ่งชมพูก็จะมีติ่งชมพูเล็กๆเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งสีที่ไอเลือกมาเนี่ยเป็นเบอร์ 1 ซึ่งไอก็ถือว่ามันเข้มแล้วมันก็พอดีสีผิวของไอพอดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์กับสาวไทยได้อย่างค่อนข้างมาก แล้วที่สำคัญเนี่ย finish look ที่ได้เนี่ยคือให้ลุคที่มีความสวย คือไม่ได้ดูวาวเกินไป และไม่ได้ดู matte มากจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอยู่ติดทนนานกับบนใบหน้าเราได้นานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความเป็นคราบเนี่ยอาจจะมีที่บริเวณข้างจมูกบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งถือว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยในระหว่างวัน เราแค่เกลี่ยๆนิดหน่อยแล้วเอาแป้งกดเล็กน้อยนะคะ บริเวณนี้ก็สามารถที่จะทำให้ผิวของเรากลับมาสวยได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ และคุชชั่นตัวสุดท้ายสำหรับไอนะคะ ก็คือคุชชั่นจาก Q Press นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ชื่อว่า Bye Bye Oil นะคะ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวน้องใหม่เลยที่ไอเพิ่งไปซื้อมาทดลองล่าสุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่า Bye Bye Oil ซึ่งตอนแรกที่ไอใช้เนี่ย Bye Bye Oil จริงๆ ซึ่งเนื้อมันไม่ได้หนักเลยนะคะ แต่มันให้ finish ที่ matte ที่สุดเลยเท่าที่ไอเคยใช้มา คือมัน matte กลืนไปเป็นเหมือนเนื้อแป้งเลยเหมือนเป็นแบบว่า cushion to powder ประมาณนั้นเลยอะค่ะ คือมัน matte เลย แล้วระหว่างวันที่ไอแบบลองใช้ดูระหว่างที่ไอแต่งหน้าแล้วไอลองกดทับลงไปหลังจากที่ไอลงแป้งแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้เกิดคราบขึ้นมาเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับไอเองเนี่ยถ้าใช้ระหว่างวันเนี่ย ไอว่าไอรู้สึกว่ามันจะเกินไปนิดนึงเพราะว่า คือไอไม่ชอบความรู้สึกของการทาลงไปบนผิวแล้วมัน matte มากจนเกินความเป็นจริง คือมันอาจจะดีกับสภาพอากาศเมืองไทยก็จริงค่ะ แต่สำหรับไอรู้สึกว่าพอมัน matte มากๆแล้วเนี่ยมันดูทำให้หน้ากระด้างนะคะทำให้ดูแบบไม่ค่อยมีความเป็นธรรมชาติมากเท่าไหร่ แต่ถ้าสำหรับสาวที่ค่อนข้างรักในเรื่องของการให้ผิวตัวเองมีความ matte นะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบมีความมันวาวอยู่เลยไอว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าในเรื่องของการปกปิดรูขุมขนเนี่ยไม่ได้ปกปิดมากมายนะคะ อันนี้ให้การปกปิดที่แบบว่า light to medium สำหรับไออ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยได้ให้การปกปิดเท่าไหร่เลย แต่มันทำให้สีผิวของเราเนี่ยมีความแบบเรียบเนียนเท่ากัน แล้วก็ให้ลุคที่ดู matte เท่านั้นเองค่ะสำหรับไอก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าให้ไอเรียงลำดับนะคะ ความวาวมากที่สุดไปจนถึงความ matte มากที่สุดนะคะ ตัวแรกที่ไอจะให้เลยนะคะ ในเรื่องของความวาวมากที่สุดก็คือ The History of Who นั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็คือในตัวของ Maybelline นั่นเองค่ะ Cushion อันดับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น YSL Cushion นั่นเองค่ะ อันดับที่ 4 นะคะก็คือ Ter Cushion ค่ะ อันดับที่ 5 คือ L'Oreal Cushion ค่ะ และอันดับที่ 6 เลยนะคะ ที่เป็นตัวที่ matte ที่สุดเลยนะคะ ก็คือ Q Paste Bye Bye Oil Cushion ค่ะ ต่อมานะคะไอก็จะมาพูดถึงในเรื่องของราคากับความคุ้มค่าก่อนละกันค่ะ ไอขอไล่ไปเลยนะคะ ว่าตัวที่ไอใช้แต่ละตัวเนี่ยมีราคาเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของความคุ้มค่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับตัว History of Who นะคะ ในเรื่องของราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งถ้าถามในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย ไอถือว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแบบดีแล้วละกันอย่างที่ไอซ์บอกนะคะ แล้วก็แบบเหมาะสำหรับจะไปออกงานที่จะแบบว่าใช้เวลาไม่นานมากนะคะ แต่อยากให้ตัวเองมีผิวเปล่งปลั่งแล้วก็กระจ่างใสอยู่ตลอดทั้งงาน อันนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของคะแนนกับความคุ้มค่านะคะ ถ้าสมมติให้เต็ม 10 เนี่ยสำหรับเจ้าตัว History of Who เนี่ยให้ประมาณ 7 ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เหมาะแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนเราในแต่ละวันนะคะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวคุชชั่นตัวต่อมานะคะ ที่ไอซ์จะมาพูดถึงในเรื่องของความคุ้มค่ากับราคาเนี่ยก็คือคุชชั่นจาก YSL นั่นเองค่ะ ซึ่งคุชชั่นตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,400 บาทนะคะ แต่เป็นคุชชั่นตัวที่ไอรักมากที่สุดเลย เพราะว่ามันให้ finish look ทุกอย่างของกับไอเนี่ยที่ทำให้ไอเนี่ยดูผิวสวยหนึ่งนะคะ คือแบบว่าทำให้ดูผิวสวยมาก มีเฉดสีให้เลือกเยอะ และที่สำคัญเนี่ยคือตอบโจทย์สำหรับในชีวิตประจำวันของไอไม่ว่าจะไปไหนก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะไปทำงาน หรือไม่ว่าจะต้องออกไปงานปาร์ตี้ต่างๆนะคะคุชชั่นตัวนี้เป็นคุชชั่นที่ติดทนกับผิวมากๆ และที่สำคัญเนี่ยให้ finish ที่วาวเป็นธรรมชาติ มีการให้การปกปิดที่ดีนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วให้ finish look ที่ธรรมชาติมากๆ แต่ถ้าพูดถึงคะแนนที่ไอจะให้กับเจ้า YSL Cushion เนี่ยนะคะไอให้ทั้งหมด 9 เต็ม 10 ค่ะ แม้ว่าใจจริงไออยากจะให้ 10 เต็ม 10 ก็ตาม แต่ว่า 1 คะแนนที่ไอต้องหักออกเนี่ยเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะคือ 2,400 บาท อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับแบบผู้หญิงทุกคนหรือคนที่ต้องการคุชชั่น 1 ชิ้นทุกคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆที่มีกำลังทรัพย์ในการที่จะลงทุนและอยากได้คุชชั่นดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยไอคิดว่า YSL อ่ะคือสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนค่ะ ตัวต่อไปนะคะคือเจ้าตัว L'Oreal Cushion นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 500 บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้จะต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะสำหรับสาวที่ไม่มีรูขุมขนกว้างนะคะ ถ้าสาวที่มีรูขุมขนกว้าง หรือมีปัญหาในเรื่องของการเป็นคราบง่ายเกิดขึ้นบนใบหน้าเนี่ยไอว่าหลีกเลี่ยงตัวนี้ดีกว่านะคะ ถ้าไอให้คะแนนเนี่ยตัวนี้ไอน่าจะให้อยู่ที่ประมาณ 7.5 ถึง 8 คะแนนนะคะ คือสำหรับตัวไอเองเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของการเป็นคราบง่ายจริงๆ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องถูกหักคะแนนในส่วนนี้ออกไป แต่ว่าเป็นราคาที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ และสำหรับคุชชั่นตัวต่อไปนะคะก็คือคุชชั่นของ Maybelline นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะถ้าพูดเทียบกับราคาแล้วเนี่ยก็ประมาณ 500 เหมือนกันนะคะ แต่ finish ที่ไอได้เนี่ยไม่ต่างจาก counter brand เลย เอาจริงๆ คือมันช่วยในเรื่องของการปกปิดรูขุมขน อยู่ติดทนนานตลอดวันแต่มีปัญหาเล็กน้อยว่าระหว่างวันเนี่ยอาจจะทำให้มีการเยิ้มนิดๆได้นะคะ อาจจะไม่ได้ติดทนเท่ากับ YSL ถ้ามันปรับปรุงในเรื่องของเฉดสีผิวได้ แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของความติดทนนานมากยิ่งขึ้นเนี่ยคะแนนตัวนี้คงได้ 10 เต็ม 10 แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ไอขอให้ไว้ที่ 8.5 คะแนนก่อนค่ะ ตัวต่อไปนะคะที่ไอจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็คือเทอร์คูชั่นนั่นเองนะคะเทอร์คูชั่นเนี่ยก็ถือว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่มีคุณภาพเลยนะคะสำหรับแบรนด์ไทย มีเฉดสีผิวที่เหมาะกับคนไทยแล้วก็คนเอเชียโดยเฉพาะนะคะเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เลยเป็นการให้คะแนนระดับต้นๆและที่สำคัญเนี่ย finish look สุดท้ายออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยไอก็เลยให้คะแนนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 8 คะแนนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แต่ที่ไอหักลบเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ติดทนนานทั้งหน้าเนี่ยตลอดทั้งวันนะคะ แต่มันให้การปกปิดที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็อยู่ติดทนนานกับบนใบหน้าเราในระดับที่โอเค แล้วก็รับได้ค่ะสำหรับคุชชั่นตัวสุดท้ายที่ไอจะมาพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือ Bye Bye Oil จาก Q Paste นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยไอทดลองใช้มาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับไอเองเนี่ยตัวนี้อาจจะแบบ ไม่ค่อยตอบโจทย์ไอเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างมีความ matte มากจริงๆ แต่อันเนี้ยน่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ต้องการความผิว matte มากๆเลยนะคะ แต่ว่าราคาตัวเนี้ย ถือว่าค่อนข้างไม่สูงมากนักอยู่ที่ประมาณ 300 ต้นๆเองนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับความคุ้มค่าสำหรับไอเองกับความตอบโจทย์เนี่ยไอให้คะแนนตัวเนี้ยได้แค่ประมาณ 6 คะแนนนะคะสำหรับไอเองเนี่ยไอรู้สึกว่าไม่ค่อยตอบโจทย์ตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบต้องการผิว matte มากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาผิวอะไรมากมายเนี่ยไอคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับสาวๆได้หลายคนเลยค่ะ สำหรับการรีวิวคุชชั่นทั้ง 6 ตัวของไอในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นตัวช่วยในการเลือกซื้อคุชชั่นสำหรับเพื่อนๆได้อย่างง่ายมากขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอยากติดตามไอเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Fanpage IG Twitter เนี่ยสามารถติดตามไอได้ง่ายๆค่ะในช่องทาง ICEAMORE นั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบแล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย